ก็สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว เห็นป้ายบอกว่าไปหนองบัวขอนแก่นชุมแพครับ จุดที่ผมยืนอยู่นี้ก็คือ อำเภอแก้งคร้อครับ ที่จะพาดูก็คือ หม่ำครับ อันนี้เขาก็จะขายของฝาก ขายหม่ำแต่ร้านหม่ำครับพี่น้อง เดี๋ยวจะให้ดู อยู่แยกแก้งคร้อไปหนองบัวลำพู นี่ก็หม่ำ เผื่อใครผ่านมา เขามีขายส่งด้วยครับ เขาจะขายขายแบบเดียวกันแต่ว่าขายเป็นเหมือนของฝากด้วย เป็นหม่ำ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  เนี่ย ถ้าใครสนใจเจ้าไหนก็หยุดหยุดเอาเบอร์โทรโทรติดต่อกันอยู่นี่เขามีส่ง ส่งทางไปรษณีย์ด้วยมั้ง หม่ำ นี้ เป็นอีกซีกหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูซีกฝั่งโน้น เดี๋ยวผมจะไล่ไล่ให้ดู มันเป็นร้านขายของของฝากของที่นี่ ให้ดูอีกฝากหนึ่งของถนนนะครับ หม่ำแก้งคร้อเป็นของฝากนะ เครียดง่ามแทะ อ่าดูนะครับเบอร์โทร บางคนบอกว่าไม่มีโอกาสมาแล้วจะกินได้ไงบางร้านเขาส่งทางไปรษณีย์ครับ ชอบร้านไหนสั่ง เขามีส่งแม่นบอกพ่อค่ะ แม่นครับ เดี๋ยวผมจะจับให้ดูเบอร์โทรทุกร้านนะครับ <laughs> ผมจะให้ดูโคตรหม่ำครับมีเหล้าขาวด้วย โคตรหม่ำไหมคะ
หม่ำไหมคะ หม่ำเนื้อหม่ำหมูค่ะ อร่อยค่ะไส้กรอกค่ะ
แม่แม่ค้าก็ชวนแล้วนะครับไม่มีโอกาสมานี่ก็เบอร์โทรร้านนี้ครับ ชอบชอบเจ้าไหนก็หยุดดูเอาครับ
ไส้กรอกอร่อยนะคะ
<laughs> แม่ค้าก็ชวน
หม่ำก็อร่อยค่ะ
ครับ
หม่ำเนื้อหม่ำหมูมีค่ะ
ใครไม่มีโอกาสมาก็ตามเบอร์โทรโทรสั่งครับ
จ้า
บางร้านก็ส่งนะ
ส่งได้ค่ะ
ครับ นี่ก็เป็นอีกร้านหนึ่งเดี๋ยวผมจะให้ดูทุกร้านเลย ร้านทองดีหม่ำแซ่บของฝากเนี่ย ร้านนี้ก็เบอร์โทรประมาณ
เอาเลยค่ะแซ่บเลย
โอ้ขอถ่ายคลิปหน่อยครับ
จ้าทายรสค่ะขาย
ให้ดูโคตรหม่ำครับ โคตรของฝากโคตรหม่ำแจ้งคอ
ช่องสามหมอค่ะ มันช่องสามหมอมาได้เลยจ้ะ
คนวังสามหมอแต่มาขายแจ้งคองั้น เอาอันแจ้งคอกับอันนั้นทั้งทั้งทั้งอำเภอ เมืองพ้นอันใดหลายกว่ากันหม่ำ
มัมอยู่ช่องสามหมอหลายกว่า
อยู่วังสามหมอหลายกว่าบ่
อันนี้ช่องสามหมอ
ช่องสามหมอโอ้ผมบอกเขาว่าเป็นแจ้งคอแยกแจ้งคอแล้วเด้ครับ อของเจ้านี้ดูเบอร์โทรครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เขาก็แอบเลขเจ็ดกับเลขสามไว้ในไฟ ส่วนอีกร้านปิด ใครชอบร้านไหนก็โทรครับไม่มีโอกาสเขาส่งว่างั้น อันนี้ก็ร้านใหญ่หน่อยขายหลายอย่างครับกระติบข้าวเหล้าขาวของฝาก นะฮะมีไวน์มีขนม มัม
เป็นแบบไหนคะ
มัมก็มีครับ
ถามได้นะคะพี่
ก็ถามได้อยู่ครับอันนี้เบอร์โทรร้านนี้ครับ
add ไลน์สั่งได้นะคะ มีบริการส่งค่ะ
น่าแม่ค้าเขาบอกแล้วนะครับว่ามีบริการส่งครับถ้าใครไม่มีโอกาสมา แยกแก้งคอ แก้งคอชัยภูมิครับ
โทรสั่งได้นะคะ ร้านหม่ำสอสมบัติค่ะพี่
ครับ
ชิมดูก่อนได้นะคะ
ผมขอถ่ายคลิปครับเผื่อมีคนลงมาดูสักแสน
เอาเลยค่ะพี่ ฝากร้านสอสมบัติด้วยนะคะ
ครับ ผมเคยถ่ายไปทีหนึ่งแล้วแหละมีคนดูพันแปด
ไม่อร่อยยินดีคืนเงินค่ะ รับประกันว่าไม่เค็ม ซื้อหนึ่งร้านถูกไม่เค็มนะคะพี่
<laughs> อันนี้ดูจะเป็น อะไรนะเชิงพาณิชย์อยู่หน่อยๆครับ ร้านเจริญทรัพย์ ไส้กรอกซื้อห้าแถมหนึ่งเส้นครับห้าเส้น อันนี้ก็ร้านเจ๊แต๋วหม่ำแซ่บ แล้วผมจะ จุนให้ดูเบอร์โทรครับ เจ้าของบ้านเจ้าของร้านก็คนนี้ครับ <laughs> ถ้าคิดว่าสวยก็สั่งครับเบอร์โทรเมื่อสักครู่ครับ <laughs> เอ้ผมจะให้ดู โผมผมสังเกตอยู่หม่ำที่นี่กับ หม่ำ เอ่ยเขาจะน่าเกลียดหรือเปล่าผมจะบอกว่าหม่ำทางด้านโน้นมันมันมีแมลงตอมทางนี้ไม่มีคือ
อันนี้ของหนูอ่ะเป็น ขึ้น ชื่อของจังหวัดนะคะ
ของจังหวัดชัยภูมิ
ใช่ค่ะ เป็นตัวแทน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดของชัยภูมิ
หม่ำยิ่งเจริญครับนะครับเบอร์โทรเขาครับ
ค่ะ
ก็ถ้าใครไม่มีโอกาสมาเขาก็ส่งทางไปรษณีย์ครับ ก็โทรสั่งได้
ค่ะ มีขายใน Lazada ใน Shopee ใน TikTok เลยค่ะ
โอ้มีมีขายใน Lazada แล้วด้วยครับ ชอบร้านไหนดูนะครับ เดี๋ยวผมผมจะให้ดูหมดทุกร้านครับ เขาเรียกช่องสามหมอแล้วผมเรียกแยกแก้งคอ อันนี้ก็เป็นร้านร้านอะไรหม่ำแม่ลำยูนสอง เขาก็ขายแบบเดียวกันเขาขายได้ยังไงเป็นของฝาก เนาะไหมค่ะ <laughs> อันนี้เป็นบอกว่าเป็นสินค้าโอท็อปเนาะ <laughs> แม่ลำยูนหนึ่งครับเบอร์โทรข้างล่าง ครับ ช่องสามหมอ ผมผมบอกว่าแจ้งคอมันนี้ผมเห็นอยู่ในอำเภอแจ้งคอ มันมันมีสองฝากถนนนะครับ ถนนสองข้างอันนี้ไส้กรอกหม่ำเหมือนกันครับ โอ้ไม่ได้ขายครับแม่ค้า มาขอถ่ายคลิปครับ อันนี้ก็เบอร์โทรของร้านนี้ครับ ไม่ไม่ใช่ร้านสุดท้ายครับยังมีอีกหลายร้านเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูให้หมด ถ้าใครไม่มีโอกาสมาทางแยกแก้งคอหรือชัยภูมิ เขามีส่งส่งทางออนไลน์ครับเนี่ย ก็ก็ดูเบอร์โทรครับ ขอบคุณนะ <laughs> ร้านเขาก็หยุดนะกลุ่มนี้หยุดทั้งสามร้านเลย ก็มาต่อครับ ว่าด้วยเรื่องหม่ำช่องสามหมอบางร้านเขาก็หยุด เดี๋ยวผมจะให้ดู ถ้าใครมีโอกาสผ่าน อันนี้เขาจะมีกระติบข้าวเหล้าขาวของฝาก ด้วยไม่เฉพาะหม่ำอะ คือได้ไรแมงวันไม่ขาด
ที่ออกมาใหม่เลยค่ะ
<laughs> อันนี้เบอร์โทรร้านนี้นะครับ ใครไม่มีโอกาสมาก็หยุดชิปชอบร้านไหนก็โทรสั่งครับ โคตรหม่ำ โคตรหม่ำครับโคตรหม่ำ อันนี้ของอีกร้านครับ เขาบอกซื้อห้าแถมหนึ่ง อันนี้เขามีส่งออนไลน์ครับ เบอร์โทร
มีขายใน Lazada Shopee ด้วยค่ะ
ข้างบน นั่นไหนครับ เขาบอกแล้ว
TikTok ก็มีค่ะ
<laughs>
สนใจโทรสั่งได้นะคะ สั่งได้นะคะ
ส่งออนไลน์ทุกวันจ้า
นี่ไงแม่ค้าเขาบอกแล้ว แต่ถ้าที่อื่นมีมีเยอะกว่านี้ ผมก็ไม่รู้หม่ำทั้ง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 โตจังหวัดขอนแก่นไปทั้งพุ่นเพิ่นคือ
ตามเมืองพุทธ
เอ้าว่าสิบ่เอ่ยเพิ่นคือได้นั่งไล่แมงวันสู่คน เพราะ
ไม่รู้แล้ว
เหรอ
เป็นยังไงก็ค่ะไรแมงวัน
แม่นครับ อยู่ข้างถนน
มันก็เป็นช่วงเป็นช่วง
บ่
ก็แล้วแต่
เลือดไหนแล้วแต่ฤดูมันบ่
แม่นบางเที่ยก็หลายจ้ะบางเที่ยก็ได้
แม่นค่ะ อยู่นี่
ครับ
อยู่นี่ก็ไล่ไล่คือกัน
ก็มีมันเนี่ยแต่ท่านี้มันบ่มี บางเที่ยเขาก็
อืม
เดี๋ยวนี้เลยบ่ค่อยมี
อันนั้นเขาอาจจะใส่ใส่สด
ระหว่างนี้กับเมืองพ้นอันใดหลายกว่า
เมืองคนละเนาะ
เมืองพ้นหลายกว่าบ่
เพราะว่าเมืองคนเป็นตลาด
อ๋อ ผมดูคลิปเขามา
แต่ว่าบ่แซ่บดิ
<laughs> เอานะครับแม่
ไม่ลูกค้ามาบอกว่า
แม่ค้าบอกเองนะว่าไม่แซ่บ
ลูกลูกลูกค้ามาบอกไงว่าไม่อร่อย
<laughs> ครับ ครับ ก็คงจะมีเจ้าอร่อยไม่อร่อย เขาคงจะซื้อถูกเจ้าไม่อร่อยเนาะ
แมน
เนาะ
มันซื้อบ่แซ่บมันก็เลยมาบอกว่าบ่แซ่บบ่ซื้อ
ครับ อันนี้คือช่องสามหมอนะครับ อยู่อำเภอแจ้งค้อไปหนองบัวลำพูได้ขอนแก่นได้ชุมแพได้ ก็ที่ผมจะถ่ายให้ดูมันคือโคตรหม่ำครับ แหล่งขายหม่ำที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้เขาส่งขายทางออนไลน์ด้วยนะครับ ใครชอบเจ้าไหนดูเบอร์โทรครับ เขามีขายใน Lazada Shopee เลยครับ นะ เดี๋ยวผมจะให้ดูทุกเจ้าทุกเจ้าครับ อันนี้ผมจะให้ดูเจ้าสุดท้ายครับ ของถนนสายหม่ำที่ช่องสามหมอ ของ เจ้านี้ทางลงสุดท้ายของกรุงเทพครับ ผมพยายามจะจับเบอร์โทรป้าเขาไม่มี ร้านป้าบ่ได้ขายออนไลน์คือหมู่บ่คือบ่มีเบอร์โทร
ใครที่พี่จะนอกกันละ
ขายแต่พี่แต่น้อง <laughs> เพิ่งเจอนะครับ ทุกร้านเขามีขาย Lazada
อยากสร้างมาจ้างได้เลยล่ะ
มีครับ อันนี้เป็นเป็นร้านสุดท้ายทางที่จะขาลงกรุงเทพนะครับ ผมก็ล็อกเป้าอยู่เหมือนกัน ผมจะซื้อข้าวไปกิน ครับ ถ้าใครไม่มีโอกาสมา เขามีขายทางออนไลน์นะครับ บางเจ้าก็ขายใน Lazada Shopee TikTok Facebook นี่เป็นหม่ำช่องสามหมอแจ้งคออำเภอชัยภูมิเป็นสินค้าโอท็อป คือสินค้าดังของเขานะครับ บรรยากาศก็เป็นประมาณนี้